ในการช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนแล้วก็บุคคลภายนอกมาอย่างต่อ LNG ค่ะ คุณปาจรีย์ ลบสัตยุทธค่ะ
นะคะที่เหลือจากการแปรเก็บเอากลับมาใช้เป็น air condition ในห้องในตึกนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นแอร์ที่เกิดจาก LNG นะคะ เราไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยนะคะ แล้วก็ความเย็นที่เราจะปลูกในโรงเรือน Climate Dome หรืออาคารนิทัศน์แห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นความเย็นที่เราใช้ปลูกทิวลิปจากของ LNG เช่นเดียวกันประมาณ 15 องศา พี่ๆหลายท่านก็เตรียมตัวมาพร้อมนะคะ เสื้อหนาวนะคะค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความต่อเนื่องในการพัฒนาธุรกิจ
พี่ๆอาจจะพูดคำว่า NGV LPG หรือ CNG นะครับ แล้วนี่ก็อีกคำหนึ่งคือ LNG นะครับ ก็ ผมจะจัดกลุ่มอย่างนี้ ตัว LNG เนี่ยมันก็คือตัวก๊าซธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่ามันอยู่รูปแบบของเหลวนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกับตัว NGV NGV ก็คือก๊าซธรรมชาติที่เติมให้กับรถยนต์นะครับ เพราะว่า
เพราะว่าถัง LNG ของเราอะค่ะเขาหนาอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรเลยค่ะ พอเขาหนา 2 เมตรอะค่ะ บวกกับมีนิกเกิล 9% ผสมอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นเหล็กธรรมดาค่ะ จะเกิดการหดตัวเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ก็เลยต้องมีนิกเกิลผสมอยู่เพื่อเสริมความแข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็คุมอุณหภูมิ นี่นะคะ ก็เอาเป็นน้องเป็ดนิ่มแล้วนะคะ โอ้ แม่ทีนี้เอาที่เป็นยางนิ่มๆเมื่อกี้ค่ะ เนื่องจากความเข้มข้นของ LNG มากเกินไปนะคะ บริเวณที่ติดไฟนะคะ จะเป็นบริเวณปากปล่องเท่านั้นนะคะ เนื่องจากมีความเข้มข้นของ LNG อยู่ที่ 5-15% นะคะ ทุกท่านเห็นควันหรือเขม่าใดๆไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเพจใสนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเพจใสนะคะ ก็ยังคงเพจใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นจะพิสูจน์ได้ว่า LNG ของเรานะคะ เป็นหนึ่งในเชื้อเพลิงที่สะอาดนะคะ มีเกิดการเผาไหม้โดยสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ทิ้งควันหรือเขม่านะคะ โอ้เดี๋ยวเราทางบางทีอาจจะหมายถึงช่องทางทางท่อจะส่งแบบในรูปแบบของก๊าซนะคะ หรือ NG นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่า LNG ของเรานะคะ ในรูปแบบของเหลวถ้าเกิดส่งทางเรือระหว่างการขนส่งและสัมผัสกับน้ำทะเลนะคะ ระหว่างการขนส่งจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่อันนี้สมมุตินะคะว่าเป็นน้ำทะเลนะคะมีการทดลองเนี้ยค่ะ กับอ่างปลาทองที่เป็นอ่างกลมๆนะคะ แล้วก็มีปลาทองว่ายอยู่นะคะ แล้วก็เอา
ทอดที่ครัวทอด แล้วก็วิวทางด้านในเนี่ยเป็นห้องควบคุมการผลิตนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวของพื้นที่ของกระบวนการผลิตก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนหันหน้าออกไปนะครับ เราจะเห็นถังสีเขียวๆ2ใบนะครับถังสีเขียว2ใบนี่คือถังเก็บ LNG นะครับ ถัง2ใบที่แห่งที่2เนี่ยนะครับมีความจุถังอาจจะบังนะครับมองไม่ได้เห็นท่าเรือในตอนนี้นะครับ ในระหว่างตัวแท้ง2แท้งนี้นะครับ จะมีตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ในการหรือว่าจะเรียกทีมช่างทีมซ่อมบำรุงนะครับเพื่อตรวจสอบหน้างานได้
ก็เริ่มตั้งแต่หัวนะคะ จนถึงระยะในการเจริญเติบโตที่สามารถมีดอกได้อยู่ที่ประมาณ 45-60 วัน
45-6 ว่านอะไรนะที่เป็นช่อ
ว่านสี่ชีวิต
แล้วเป็นดอกออกมา
1 ต้น 35 บาทเราทำธุรกิจได้
หนึ่งต้น
35 บาท
รอเล่น
ค่ะก็ตัวนี้เองเราก็มีหลากหลาย